สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแม่แอนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแอปแอปหนึ่งนะคะก็คือ Kalodata นะคะ ซึ่งเราเคยพูดไปแล้วในคลิปครั้งก่อนนะคะ ครั้งนี้ก็ถือว่าเราจะมาลงรายละเอียดลึกอีกนิดนึงนะคะ คือแอปเนี่ยในความรู้สึกแบบมันดีมากอะ <laughs> อันนี้ขออวยนิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้ฟรีอยู่นะคะ <laughs> แต่เราก็ไม่ได้รับสปอนเซอร์นะคะ อืมยังไงเพื่อนๆก็ไปลองใช้ดูแล้วกันนะคะ
นะคะ แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ทดลองใช้ เจ็ด วันด้วยนะคะ มีแบบเสียเสียเงินด้วยนะคะ แบบแพ็กเกจเสียเงินนะคะ ถ้าเป็นก็จะมีแบบรายเดือนกับรายปีนะคะแพ็กเกจตรงนี้นะคะเพื่อนเห็นไหมคะ ตรงมาเลื่อนมาข้างล่างใช่ไหมคะ จะมีราคาแพ็กเกจอยู่ตรงนี้นะคะ ก็รายเดือนนะคะนี่ค่ะ ก็รายปีตอนนี้ลดราคาอยู่ค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เพื่อนๆไปดูแล้วกันนะคะ ที่บอกว่าดีดียังไงนะคะ ก็คือมันดีในแง่ของคนที่แบบมีสินค้าอยู่แล้วนะคะ ที่เราจะขายของใน TikTok เนี่ยค่ะ แล้วเราก็อยากรู้ว่า เออคนอื่นๆเนี่ยเขาขายสินค้าอะไรกัน แล้วทำให้มียอด ยอดขายสูงนะคะ หรือว่าการทำคลิปวิดีโอทำแบบไหนนะคะ แล้วก็แอบส่องได้นะคะ อันนี้เนี่ยค่ะ คือสำหรับ TikTok แล้วเนี่ยค่ะ ประเทศประเทศไทยก็ถือว่าแบบรายได้ถือว่าเยอะกว่าประเทศอื่นๆนะคะ นี่นี่ค่ะ ดูตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถือว่าสูงทีเดียว เพราะฉะนั้นเป็นแบบเป็นแอป TikTok ที่แบบน่าลงทุนในการขายสินค้านะคะ ร้านค้าอ่ะเราไปที่ที่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ตรงร้านค้าเนี่ยนะคะ อันนี้เราจะให้ดูนะคะว่าเนี่ยเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาวิเคราะห์ออกมานะคะเจ็ดวันร้านค้านะคะ ร้านค้าเนี่ยก็คือเนี่ยค่ะเป็นร้านค้า อันนี้ขออนุญาตนะคะ ร้านค้าอันดับหนึ่งนะคะ มียอดขายภายในเจ็ดวันเนี่ยนะคะอยู่ที่สิบเอ็ดล้านทีเดียวนะคะนี่นะคะ ถือว่าสูงนะคะ ร้านค้าเนี่ย อันนี้เราก็ไปแอบส่องมานะคะ ว่าเขาขายอะไรนะคะขายทิชชู่นะคะ ถ้าเราจะเป็นนายหน้าเราก็จะอาจจะเป็นนายหน้าร้านนี้นะคะ ถือว่าเขาอาจจะแบบส่งของจริงนะคะ บางคนเป็นนายหน้าแล้วแบบมันจะมีร้านค้าที่ไม่ส่งของให้ก็มีนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะ อันดับสองเนี่ยนะคะ นี่นะคะสิบล้านนะคะ นี่ภายในเจ็ดวันนะคะ อันดับสามอันนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนี่ร้านค้าที่ทำยอดขายภายในเจ็ดวันนะคะ เรามาดู creator creator คืออะไรนะคะ creator ก็คือคนที่คิดคอนเทนต์นั่นเองนะคะ คิดคอนเทนต์ในการขายสินค้านะคะ ในเจ็ดวันที่ผ่านมานะคะนี่นะคะ creator คนนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะเขามีผู้ติดตามเนี่ยสองแสนกว่าคน เขาสามารถสร้างรายได้หกล้านกว่าบาทนะคะนะคะ แล้วก็คนที่สองนี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้เคยเห็นนะคะ เคยเห็นที่ TikTok เล่นเลื่อนผ่านเนี่ยค่ะ คนนี้นะคะ วิดีโอที่มีคนเข้าชมนะคะ ไปดูเราสามารถไปดูได้นะคะ ว่าเขาทำคลิปแบบไหนทำให้มียอดการสั่งซื้อเนี่ยมากนะคะ แล้วมีผู้ติดตามทั้งสองแสนกว่าคนนะคะ รายได้ก็ห้าล้านกว่านะคะ อันดับสามนี่คือเป็นของคนนี้นะคะ อ่า คุณคุณไหมคะ เนาะคุณคุณเนาะอันนี้เราเห็นประจำเลย <laughs> อันนี้นะคะนี่ไปดูคลิปของเขาได้คลิปที่เขาทำยอดขายได้นะคะมีคนติดตามล้านกว่าคนนะคะยอดขายก็คืออยู่ที่ห้าล้านนะคะนี่เพื่อนๆก็ไปลองไล่ดูได้นะคะ นี่นะคะแล้วก็จะจะเห็นว่าเนี่ยตรงเนี้ยคุณเห็นไหมอ่ะอ่ะอ่ะกุญแจตรงนี้นะคะฝั่งขวามือเนี่ยที่แม่แอนชี้นะคะนี่เขาล็อกไว้นะคะถ้าคนที่แบบซื้อแพ็กเกจของเขาเนี่ยคือข้อมูลเขาก็จะแบบ open หมดเลยเราก็จะเห็นนะคะคือคล้ายๆเราก็ไปแอบส่องของเขาได้เองนะนะคะ <laughs> นะคะเราสามารถจ้างคนเหล่านี้นะคะเนี่ยเนี่ยมาขายสินค้าให้เราได้นะคะก็นะคะราคาก็ขึ้นอยู่กับค่าตกลงของนักคิดคอนเทนต์ของเขาอะไรค่ะประมาณนั้นนะคะ นี่นะคะ อันนี้คาดว่าเขาขายที่นอนนะคะ <laughs> วันนี้นะคะให้ดูคร่าวๆนะคะ อ่ะเมื่อกี้ถึง creator แล้วนะคะเนาะไปที่สินค้าฝั่งซ้ายมือนะคะสินค้าเนี่ยค่ะสินค้าที่ขายดีนะคะเป็นอันดับหนึ่งเจ็ดวันที่ผ่านมานี่เห็นไหมคะทิชชู่น้องแกะนะคะอย่างนี้นะทิชชู่น้องแกะนะคะแล้วก็วิดีโอนะคะคนที่เขาชมมากที่สุด นี่นะคะ นี่นะคะเอาไปดูได้นะคะเพื่อนๆรายได้เขาเนี่ยคือห้าล้านนะคะ ห้าล้านภายในเจ็ดวัน อืมอันดับสองก็จะเป็นตัวนี้นะนี่ ก็คลิปของเขาก็จะประมาณนี้อ่าอันดับสามก็จะ อันนี้นะคะนี่นี่คลิปของเขาประมาณนี้เพื่อนไปกดดูได้นะคะ อ่ามาดูไลค์นะคะไปที่ไลค์นะคะดูซิว่าไลค์ที่ทำยอดขายอันดับหนึ่งเป็นอะไรนะคะ อ่าทุกคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาดีนะคะนี่เห็นไหมคะ เนาะเออเนี่ยนะคะข้อมูลของเขาเนี่ยค่ะ วันที่ยี่สิบหกนะคะเดือนหก คือสองสองวันที่แล้วใช่ปะเนี่ยค่ะแล้วเขาไลฟ์ตั้งแต่ทุ่มกว่าๆนะคะใช้เวลาไลฟ์ก็สองชั่วโมงกว่ารายได้ก็ปาไปหนึ่งล้านกว่านะคะมีคนเข้าชมนี่ก็คือหกแสนกว่านะคะ อืมอันที่สองนี่นะอ่าเขาก็ใช้เวลาไลฟ์สองชั่วโมงรายได้เขาก็เป็นล้านเหมือนกันนะคะ อันนี้ผู้เข้าชมเนี่ย หมื่น หลักหมื่นเองนะคะ อ่า ต้องไปดูนะคะว่า เข้าไปดูนะ เอาโดสนะจากหกเก้านะหมดแน่ไม่ทันให้โดสเหลือไม่กี่พันแล้วลูกค้ามาไวมากรอบนี้เอาเลยลูกค้าผมไม่รอแล้วหกนาทีละ ก็ไก่หนึ่ง
เนี่ยนะคะ
นะคะจะไม่ได้เรียกว่ารีบูรันแล้วนะคะลูกค้าเปลี่ยนเป็นชื่อคำว่า พี ที เอ แม่รอแอนพูดให้เหลือดีกว่าวันนี้ไม่ต้อง present น้องวันนี้ขายยาก
นะคะ ก็คือไลฟ์เนี่ยเราก็สามารถเอาสินค้าไป ฝาก ขายได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่ไลฟ์ทำยอดขายได้เยอะๆเนี่ยค่ะ โอกาสที่เราจะขายได้มันก็มีนะคะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับตกลงกับ เจ้าของไลฟ์นั้นนะคะ เนาะนี่อ่ะมาดูวิดีโอ วิดีโอก็คือเป็นวิดีโอที่ลงขายแล้วทำยอดขายได้นะคะ อันนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย ตัวนี้นะคะ เออตัวเนี้ยวิดีโอ เราย้อนกลับไป ย้อนกลับไปตัว เอ่อ สินค้าหรือเปล่าคะ จำไม่ได้ สินค้า เมื่อกี้วิดีโอนะคะ เพื่อนๆจะวิดีโอนี้ จำไว้นะ วิดีโอนี้นะ อ่า นี่ สินค้าตัวนี้นะคะ นี่เพื่อน ตัวนี้จำวิดีโอเมื่อกี้ได้ไหมคะ อ่า เนี่ยค่ะ มีวิดีโออยู่ สามตัวนะคะ สามตัวเขาสร้างยอดขายได้ ห้า ล้าน แต่วิดีโอเฉพาะวิดีโอตัวนี้นะคะ ไปที่วิดีโอนะคะ เขาขายได้ หนึ่งจุดห้า ล้านนะคะ เนี่ย ถือว่าเป็นประโยชน์มากเลยอะ่ะ ก็เลยแบบ เราก็เลยมาแนะนำรอบสอง ให้เพื่อนๆลองไปสมัครใช้ดูนะคะ สำหรับคนที่แบบ มีสินค้านะคะ ไปลองดูว่า เออ ครีเอเตอร์ คือนักคิดคอนเทนต์นั่นนะคะ ครีเอเตอร์เนี่ย เออ เขาแบบ สร้างคอนเทนต์ยังไง สร้างวิดีโอยังไง เพื่อทำให้ยอดขายอะขายได้ แล้วก็ยอดขายสูงทีเดียวนะคะ สินค้าเป็นสินค้าอะไร นะคะ สมมุติว่าเราเป็นนายหน้านะคะ นี่พูดถึงนายหน้านะคะ ไม่ใช่เจ้าของสินค้าแล้วนะ ถ้าเป็นนายหน้านะคะ เราต้องไปดูว่า สินค้าที่เขาขายดีอ่ะ เราอยากจะเป็นนายหน้าขายได้เหมือนกับเขาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แนะนำก็จะเป็นสินค้าเนี้ยค่ะ นายหน้านะคะ หรือว่าไปเป็นร้านค้าของคนนี้ เนี่ยค่ะ ร้านค้าของคนนี้ ยังไงก็ส่งของแน่นอนไม่โกงนะคะ อันนี้นะคะ สำหรับคนที่แบบเป็นนายหน้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิดีโอเนี้ยเราก็จะมาแนะนำ ของคนที่อยากเป็นนายหน้า อ่า แล้วก็ของคนที่อยากขายสินค้า เพื่อจะเออสร้างวิดีโอ สร้างคอนเทนต์ หรือว่าให้เจ้าของที่เป็นนักคิดคอนเทนต์ เขาเป็นคนขายให้ ทำคอนเทนต์ให้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ งั้นก็เพื่อนๆไปลองดูแล้วกันนะคะ ลองเข้าไปใช้ดูก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเวอร์ชันทดลองใช้ เจ็ด วัน นับตั้งแต่วันที่เราใช้ครั้งแรกนะคะ เนี่ยนะคะ มันก็จะมีให้เราคลิกดูว่าเนี่ยเมื่อวานด้วยนะคะ แต่เมื่อกี้เราเป็น เจ็ด วันนะคะ สามสิบ วันที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะ เราไปคลิกๆเล่นดูนะคะ อ่า วันนี้แม่แอมไปแล้วนะคะ ถ้าได้ผลยังไง นะคะ เพื่อนๆลองมาแลกเปลี่ยนใต้คลิปกันดูนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆแบบแนะนำให้เพื่อนๆเอาไปใช้หรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็วันนี้แม่ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ